สวัสดีครับ ผม Steve Ghost Hunter วันนี้ผมจะมาล่าท้าผี ในด่าน Tanglewood นะฮะ ในระดับความยาก insanity นะฮะ อ่า เริ่มตึงแล้ว เริ่มตึงแล้ว หลักฐานเดียวนะฮะ หรือว่าบางเกมเนี่ยอาจจะไม่เจอเลยก็ได้นะฮะ โอเค quest ก็จะมีใช้ อี เอ็ม เอฟ นะครับ ใช้ Parabolic Microphone แล้วก็ใช้ไม้กางเขนนะฮะ โอเค อ่า คิดแป๊บ เอาอะไรไปดีวะ เอาเหมือนเดิมอะ headgear เอาตายแล้ว ลืมปิด ไอ้นี่ลืมปิดโทรศัพท์ครับ ขออภัยฮะ ไม่รู้ว่าเสียง Messenger เข้าหรือเปล่า ถ้าเข้าก็ต้องขออภัยนะฮะ โอเค ใช้เกลือ กล้องถ่ายรูปแล้วก็ อี เอ็ม เอฟ นะครับ ไปเลย let's go ไม่มีของเล่นนะฮะ อย่าลืม อย่าลืม ของเล่นไม่มีแล้ว เราต้องเล่นแบบด้วยวิธีการเล่นพื้นฐานแล้วนะฮะ โอเค เราก็จะ เฮ้ย อ้าว อยู่ด้านหน้านะฮะ ผี โอเค เฮ้ย โยนอะไรวะ ผีอยู่ด้านหน้านะฮะ แป๊บนึงแป๊บนึง กระดูกไม่ได้อยู่ด้านหน้าครับ โอเค แต่ผมจะโรยเกลือเลยนะฮะ หนึ่ง อ่า ผมว่าตรงเนี้ย ยังไงแม่งก็ผ่าน จับประตูครับ โอเค ผมรู้แล้ว โอเค เดี๋ยวผมออกไปเอาของสักครู่ครับ ผมจะเอา dot projector กล้องวิดีโอ แล้วก็แท่ง ยู วี นะครับ เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เขาเพิ่งจะจับประตูไปนะครับ มา เราจะมาดูกันว่ามี fingerprint ไหมอ่า มาแล้ว และจะมี Ghost Orb ไหมก็ต้องมาดูกันแล้วครับ โอเค อยู่ห้องไหนผมไม่แน่ใจนะ ห้องนี้ ห้องนี้ไม่มี Ghost Orb ห้องน้ำก็ไม่มีครับ ห้องเด็กอะห้องเด็กก็ไม่เจอนะ โอเค ไม่เป็นไร <coughs> เปิดบานไหนเนี่ย อุ้ย โยนของเก่งมากตัวนี้ เอางี้ เหมือนจะไม่มีฟิงว่ะ งั้นผมจะวางดอทตัวนี้แล้วกัน อ่ะ ผมวางตัวเนี้ย อ่ะ ผมว่าเห็นแน่นอน มุมนี้ โอเค ไม่มีฟิงนะครับ จับประตูว่ะ นี่บานนี้ครับ บานนี้ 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 นี่ครับ มันจับบานนี้นะ แต่ว่าไม่เหยียบเกลือเลยนะทุกคน แปลกๆเหมือนกันตัวนี้ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมเอา เทอร์โมมิเตอร์ spirit box นะครับ แล้วก็ Ghost Writing เข้ามาเช็คเลย มันต้องมีสักหลักฐานหนึ่งอะ เดี๋ยวเดี๋ยวลอง spirit box ก็ได้ ไหนคุยสิ
Attack.
อ้าว spirit box ครับมาแล้วสวยโอเค อ่า Mimic ไม่ใช่นะครับ โอเค เว้ย สวย Phantom ไม่ใช่นะฮะ Mimic ก็ไม่ใช่เช่นกันนะครับ Wraith มีโอกาสเป็น Wraith อยู่นะเพราะว่าเขาไม่เหยียบเกลือเลยนะครับเนี่ย ทุกคนลองสังเกตดิมันไม่เหยียบเกลือเลยนะเว้ยตัวเนี้ย ผมว่ามีโอกาสเป็น Wraith สูงนะครับเดี๋ยวเราจะเอา motion sensor นะครับเอ้ยไม่ใช่ motion sensor มาเช็คนะครับ มีโอกาสสูงนั่นแหละที่จะเป็น Wraith นะครับ ไม่เหยียบเกลือเลย ถ้า motion ผ่านนี่แต่เกลือไม่ถูกเหยียบก็ล้านเปอร์เซ็นต์ครับผมจะวางตัวนี้โอเค ตัวผมจะวางตัวนี้อันนึงแล้วก็ อันนี้ไงผ่านแล้วนี่ไง อ่ะแล้วก็ตัวนี้อันนึงโอเคแต่ผมเดี๋ยวเดี๋ยวมานะไปหาอันนี้ก่อนกระดูกกระดูก ยังไม่เจอกระดูกเลยฮะ กระดูกอยู่ไหนเจ๊ะห้องนี้ไม่ใช่เหรอห้องนี้ไม่มีครับ คิดว่าน่าจะเป็นในครัวไม่ก็โรงรถหรืออาจจะเป็นใต้ดิน ไม่มีเลยครับกระดูกเนี่ยตรง ฮอลเวย์ก็ไม่เจอ โรงรถก็ไม่เจอ แต่เจอเบเกอร์ละเปิดก่อน โอเค อยู่ใต้ดินชัวร์เลยเนี่ย กระดูกอะ motion ผ่านนะแต่เกลือไม่ถูกเหยียบน่าจะเป็น Wraith นะครับเกมนี้ มีโอกาสสูงมากๆเลยที่จะเป็นที่ที่จะเป็นมันอะ เพราะเกลือไม่ไม่ถูกเหยียบเลยครับ โอ้โหใต้ดินปะเนี่ยกระดูกอยู่ใต้ดินแล้วแหละ หาไม่เจอเลย เจเอ เฮ้ย กระดูกซ่อนฮัลโหลเดี๋ยว กระดูกแอบกระดูกแอบ เป็นงั้นไป เฮ้ยผมหากระดูกไม่เจอว่ะ สาระเนี่ย สาระเนี่ยหาไม่เจอจริงเนี่ย เฮ้ย กระดูกแอบ โอเค ไหนดูดิว่าเกลือถูกเหยียบยัง ไม่เหยียบเกลือเลยครับตัวนี้โอ้โห อย่างที่บอกอะ่ะ มีโอกาสสูงมากๆที่จะเป็น Wraith นะครับ สูงจริงๆแต่กระดูกหายว่ะมันหาไม่เจอว่ะทุกคนมันไปไหนวะเนี่ย กระดูกกระดูกซ่อน ตามซอกก็ไม่มี โอ้ my god เดี๋ยวผมมาไปนึงครับ เอ่อ มี parabolic ด้วยนี่ว่า โอเคโอเค parabolic เนี่ยไม่ใช่ปัญหาครับเราสามารถที่จะทำตอนจุกได้นะ โอเค เอ้ยเอาเกลือมา เดี๋ยวเราจะโรยเกลือเยอะๆนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวเราจะโรยที่จุกด้วยอ่าตรงนี้เราไม่จุก เราจะจุกตรงนี้ครับอ่าอย่างน้อยมันต้องผ่านตรงนี้อ่าเราก็โรยไปเลย เนี่ย โรยไปเลยครับ พาราโบลิกก็เอาไปนี้เดี๋ยวเราจะเตรียมธูปนะฮะผมจะบอกให้เราต้องเริ่มเตรียมธูปแล้ว ถึงผีจะยังไม่ล่าก็ตามครับเราก็ต้องเตรียมธูปไว้ก่อน แต่กระดูกนี่ดิมันไปไหนวะเนี่ย หาไม่เจอ สาระเลยนี้ กระดูกหายครับทุกคน แม่ง หายไปไหนอะ มันไม่มีจริงๆนะเนี่ย เฮ้ย ฮัชชา เฮ้ย ใช่ใช่ทุกคนตัวนี้เป็นเลดครับตัวนี้เป็นเลดใช่แล้วใช่แล้ว ดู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  อ่าใช่ครับ เกลือไม่ได้ถูกเหยียบเลยแม้แต่น้อยนะ เออแต่มันย้ายไปแล้วว่ะ มันย้ายห้องมันย้ายห้อง โอเคครับหยุดแล้วมันมันย้ายทุกคนมันย้ายมาห้องนี้ เฮ้ยกระดูกไปไหนฮัลโหลอยากได้กระดูกเงี้ยอยากได้รูปถ่ายกระดูกฮัลโหลหรือมันอยู่ในห้องน้ำผมผมพลาดอะไรไปวะ เนี่ยผมหาไม่เจอจริงๆนะเว้ย ทุกคนกระดูกหาย มันไม่มีจริงๆนะเนี่ยเฮ้ย ตายแล้วหรือว่าเกมนี้จะไม่มีกระดูกวะ มันไม่มีจริงๆนะครับไอ้ ไอ้กระดูกเนี่ยเอามันมันเกิดตรงนี้ใช่ไหม อ่าใช่โอเค งั้นเราจะปั๊มรูปแล้วกันถ้ามันไม่เจอจริงๆอ่ะมันหาไม่มันหาไม่เจออ่ะเกมนี้ แต่ไปเอาตะเกียงก่อนนะครับคือเราจะปั๊มรูปตะเกียงนะในตอนนี้ อ่าตะเกียงแล้วก็กางเขนนะครับเราจะปั๊มเลย ผมหาผมว่าผมหาละเอียดแล้วนะ ทำไมไม่เจอวะ เออ ตะเกียงอันนึงไม่รู้ว่าพอหรือเปล่านะ ผมผมเดี๋ยวผมไปเอาอีกอันนึงก็ได้ เพื่อความชัวร์นะครับผมต้องการปั๊มรูปตอนนี้ คือถ้าเจอเลดอ่ะมันปั๊มรูปด้วยเกลือไม่ได้หรอกเพราะมันไม่เหยียบไงแต่เราสามารถที่จะ ปั๊มด้วยเทียนหรือตะเกียงได้นะครับ แต่ถ้าเป็นเกลือมันจะง่ายกว่าไง อุ้ยไม่แล้ววะ ของจริงตัวนี้ของจริง ไม่แล้วครับกางเขนเนี่ย สวย กระดูกไม่เอาก็ได้ผมว่า มันหาไม่เจออะ มันหาไม่เจอจริงๆอ่ะเออ เฮ้ย ผีหลอกวิญญาณหลอนนะคุณผู้ชมฮะ มันตามผมไปทุกที่ เอ้ยว่าไง เดี๋ยวมันอยู่บนโซฟาก็ไม่เห็นจะมีนะ ผมขอเช็คลงรถอีกรอบดิ ไม่ใช่มันแอบเหรอวะ แอบปะเนี่ย ตามซอกไม่มี เนี่ยผมหาไม่เจอเลย แม่งซ่อนแล้วแหละ ผมว่าเกมนี้ หาไม่เจออะ <laughs> กระดูกซ่อนครับ หาไม่เจอเลยเนี่ย ผมหาทั่วแล้วนะ ผมมั่นใจว่าผมหาทั่ว เออไม่เอาก็ได้วะ ช่างแม่ง อันไหนไม่ อันนี้ไม่ครับ โอเค เปิดน้ำด้วยฮะ ปิดเบรกเกอร์ด้วยฮะ โอเค เหลือสองเฟรม ก็ผมไม่เอาแล้วอะผมเปลี่ยนใจแล้ว ไม่เจอก็ไม่เอาครับ ไม่ฝืนแล้วกัน มันมันแอบอะไม่รู้อยู่ไหนครับ โอ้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 ยมาเบิลมาเบิลโอเค ก็รอเขาล่าอย่างเดียวครับ ตัวนี้เป็น Wraith นะทุกคน แต่ถามว่าทำไมผมถึงขีดทุกตัวครับ เพราะผมจะแอค <laughs> โอเค โอเค เอ้ย เหลือ parabolic นี่หว่า เออ ลืมเลย เอ้ยเดี๋ยวทำตอนจูก็ได้ไม่เป็นไรครับ โอเค สวย อันนี้ไม่แล้วครับ หมด stack แล้วนะ โอเค หมด stack แล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวเราจะจูครับ แต่เราต้องนั่งแอบนิดนึงนะฮะ โอเค เดี๋ยวเขาก็เดี๋ยวเขาก็คุยครับ เดี๋ยวเขาก็คุยกับเราเอง แต่ถ้าไม่คุยก็ต้องรอตอนล่า แต่มันเหลือหนึ่ง stack ไงตอนนี้ อ่า คุยเดี๋ยวครับ ตอนนี้ผมกำลัง ชี้ parabolic ไปทางตำแหน่งที่เขาอยู่นะครับ หรือเปล่าไม่รู้เพราะมันเป็น Wraith ไง เว้ย มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว คุยหน่อย คุยหน่อยเพื่อนคุยหน่อย โอ้โห ยิงจัดเลยนะฮะ ไม่รู้ว่าผ่านหรือยังนะ บางทีมันบั๊กนะครับ ผมเจอบ่อยอยู่ เฮ้ย สวย มันคุยแล้ว โอเคครับ เรียบร้อย ผีตัวนี้ก็เป็น Wraith นั่นเองนะครับ ไป let's go รูปถ่ายไม่ไอ้รูปกระดูกไม่เอาก็ได้ หาไม่เจอ โอเคนะครับ quest ผ่านหมดนะครับ ก็ผีเป็น Wraith นะครับ ถามว่าทำไมเป็น Wraith นะครับ เพราะว่าผีตัวนี้ไม่เหยียบเกลือเลยนะครับ ซึ่ง Wraith เนี่ยเป็นผีตัวเดียวที่เหยียบเกลือไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นตัวอื่นอ่ะเหยียบได้หมด เพราะอะไร เพราะ Wraith อ่ะมันลอยตลอดเวลานะครับ พอมันลอยเนี่ยขามันก็ไม่แตะพื้นไง มันก็เลยเหยียบเกลือไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ ผีตัวนี้ก็เป็น Wraith นั่นเองนะครับ รูปถ่ายไปสิบห้าดอลนะฮะ โอ้โห ไม่มีกระดูกอ่ะ เสียดายจัดเลย เวลาที่ทำได้ก็จะเป็น สิบสอง นาที สอง วินาทีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เจ ฮะ อยู่เนอร์เซอรี่เหรอทำไมผมหาไม่เจอวะ oh my god หรือผมตาไม่ดี ใครตาดีก็คอมเมนต์บอกทีนะฮะ เฮ้ยแต่ผมหาไม่เจอจริงนะ มันอยู่ตรงไหนวะ ผมเช็คหลายรอบแล้วนะ เออช่างแม่งเหอะไม่เป็นไร โอเคนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าชอบสไตล์การเล่นของผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย